สวัสดีครับ ผมเจ้าของร้าน ป.เจริญนะครับ ป.เจริญเพจ ป.เจริญครบเครื่องเรื่องการผลิตนะครับ เครื่องตัวนี้นวดแป้งสองแขนนะครับเครื่องนวดแป้งสองแขนเหมาะกับแป้งเหนียว แป้งสำหรับขนมปัง แป้งซาลาเปา แป้งที่เหนียวนะครับ เครื่องตัวนี้เดี๋ยวจัดส่งไปอำเภอเกาะพะงันนะครับกับเกาะพะงันลูกค้าจะเป็นนวดแป้งซาลาเปานะครับผมลองเครื่องให้ดูอ่าก่อนส่งนะครับ ทางร้านอัดจระบีบนนี้ว่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีบำรุงรักษาในอนาคต ควรจะแนะนำแนะนำว่าควรเปิดทุกๆหกเดือนอัดจระบีลงไปอย่าให้แห้งนะครับ เครื่องมัน นวดขึ้นนวดลงนะครับ แล้วถังก็จะหมุนหมุน แป้งเนี่ยก็จะเข้าไปในส่วนผสมเข้าไปหากัน เข้าอยู่ตัวแป้ง เครื่องเนี้ย นวดแป้งห้ากิโลนวดได้จริงแป้งนะครับ ใส่ได้สี่กิโลนะครับ ไม่รวมส่วนผสมอื่นนะครับนั่นคือตัวตัวตัวอ่าตัวตัวแป้งนะฮะนวดไปเปลี่ยนแป้ง โอเคครับขอบคุณครับ
วนพอแล้วเอาแต่หน้า เครื่องนวดสองแขนครับผม ไม่โดนอะไรมานะ